สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลนะครับ ชาวเส้นทางฟุตบอลทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอผมนะครับ กัปตันแบ็คคนดีคนเดิมนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมนะครับ วันนี้กัปตันก็จะมีศึกโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจ น่าลุ้น น่าเชียร์นะครับ มาฝากทางหน้าช่องหนึ่งคู่นะครับ ก็ฝากทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปกัปตันแล้วนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าเข้ามากด Subscribe ให้ช่องกัปตันแบ็คด้วยนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องอ่าเขาเรียกอะไรช่องใหม่ล่าสุดนะครับที่กัปตันเนี่ยจะมาให้ผลงานนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับกัปตันก็จะพานะครับไปชมนะครับศึกโปรแกรมฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเจ้าบ้านนะครับเรือใบสีฟ้าจะเปิดสนามนะครับยัสสเตเดียมต้อนรับทางด้านฟูแล่มนะครับคู่นี้นะครับบอกเลยว่าเจอมาทีไรเนี่ยนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับ ที่ดูดีกว่านะครับสิบนัดเนี่ยฟูแล่มไม่เคยชนะแมนซิตี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับห้าเกมหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านเนี่ยนะครับ ก็เพิ่งจะนะครับบุกเอาชนะทางด้านสโลวานบาซิสลาวามานะครับสี่ต่อศูนย์เลยนะครับใน ผลงานห้าเกมหลังสุดเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปสองแล้วก็เสมอสามไม่เคยแพ้ทีมไหนเลยนะครับส่วนเจ้าสัวฟูแล่มเนี่ยนะครับผลงานดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยนะครับก็ไปบุกเอาชนะนะครับทางด้านน็อตติงแฮมฟอเรสต์มาได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับก็เก็บสามแต้มไปครองนะครับห้าเกมเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ชนะไปสองเสมอสามโอ้โหถือว่าผลงานนะครับไม่เบาเลยทั้งคู่นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าแมนซิตี้เนี่ยจะขาดตัวหลักนะครับอย่างโรดี้นะครับเควินเดบอยแล้วก็นาธานอาเก้นะครับแต่ขุนกำลังหลักๆเนี่ยนะครับก็อยู่ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านนะครับซาวินโยนะฟิลโฟเดนนะครับเชอร์บี้ดูกูนะครับแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับสำหรับฟูลแลมเนี่ยนะครับวันนี้ค่อนข้างพร้อมเพราะว่านักเตะเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีบาดเจ็บกันเลยนะครับมีแค่หนึ่งรายเท่านั้นนะครับก็ไปดูนะครับตัวหลักของฟูลแลมกันก่อนละกันนะครับก็จะมีทางด้านนะครับชูอัลปารินญานะครับอ่าแฮริสันลีสนะครับแล้วก็ทางด้านลาอูเฮมิเนสนะครับสำหรับวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับก็ได้เปิดรังนะครับต้อนรับฟูลแลมเนี่ยผมมองว่ายังไงสามแต้มนะครับต้องตกอยู่ในนะครับทีมเรือใบสีฟ้าอย่างแน่นอนเพราะว่านะครับเจอกันมาเนี่ยสิบเกมก็ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าฟูลแลมเนี่ยไม่เคยชนะแมนซิตี้เลยนะครับเหมือนเป็นบอลแพ้ทางกันนะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้นะครับกัปตันก็ยังมองว่าแมนซิตี้เนี่ยนะครับก็น่าจะชนะฟูลแลมได้แต่โจทย์กำแพงที่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างแรงอ่านะครับตรงนี้น่าสนใจแต่กัปตันนะครับขอไปตามกระแสแล้วกันนะครับขอเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อ่านะครับวันนี้น่าจะเก็บสามแต้มด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับอ่ะวันนี้ใครชื่นชอบเหมือนกัปตันแบ็คนะครับก็เลือกลุ้นเลือกเชียร์กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอให้โชคดีนะครับมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลสวัสดีครับ